สวัสดีจ้ะพี่น้องค่ะ สาวแตสิพามาสวนเด้อจ้ะ พามาเก็บหมากสีดาเนาะค่ะเนาะ เอา น้องโบเก็บ
แกะออกจากถุงเลยเนาะ โอ้ย ดู
ลูกมันเลอะเลยพี่น้องค่ะ
ลูกใหญ่มาก อันนี้ก็เก็บ สวัสดีค่ะ มาเก็บหมากสีดากันนะคะ เดี๋ยวอันนี้ครอบอันนี้แหละ ครอบอันนี้อยู่ ว่ามันต้อง
ลูกนี้ก็เก็บได้นะ
เก็บได้ เก็บได้หมดเลย มันใหญ่หมดแล้ว อันนี้ก็เก็บได้ เพราะว่ามันขาวหมดแล้ว
เก็บไปฝาก
ฝากใคร
ฝากใครนะ
ฝากใครนะ ก็ไม่รู้สินะ เริ่มมี
หน่วยนี้เก็บได้
หน่วยนี้ใช่ไหม เก็บได้ไหมหน่วยเนี้ย อันนี้ไง
ยังเล็กอยู่
อันนี้ ว่ามันได้แล้วนะ มันขาวอะ
เนี่ยหน่วย
เนี่ย นี่มันนิ่มแล้วอะ ไหนคะ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม เนี่ย ยัง อึ๊บ นี่ มีมดด้วยอ่ะ นี่เก็บได้หรือเปล่า ใครมา ไม่เห็น ยังไม่ได้ หมดแล้ว หมดแล้วแม่ ไหนเนี่ย นี่
โอ้โห ได้เกือบเต็มป๋องเลยเนาะค่ะ ได้เยอะมาก หมากสีดาได้เยอะมากเลย เว้อ หมากสาลีก็ออกหลายขนาดเลย
แต่มัน
หมากสาลีก็สิได้กินนะเด้อพี่น้องค่ะ
นู่นๆ อันนั้นน่ะอยาก เดี๋ยวนั้นน่าจะได้กินแล้ว
ไป ให้ไอ้นี่มันยุบพู้นแหละ มันจึงได้กิน เหี่ยวพู้นแหละ เอา บัดนี้เฮาก็สิเก็บแล้วแหละเด้อ บัดนี้เด้อ นี่หน่วยนี่เด้ แม่คือบ่เอา
ฮะ ฮะ เนี่ย ก็มันไม่เห็น มันซ่อนอยู่ข้างใน แม่ดู
หน่วยนี่เด้
แม่ดู แม่ เห็นปะ
พี่น้องคะ
เห็นแล้ว เห็นตั้งแต่เช้า
เก็บหมากสีดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
หมากสีดา
หน่วยนั้นเดี๋ยวบ่ มันห่ออยู่ มันใหญ่บ่นะ
ไม่ได้ใหญ่ มันนิดเดียว
นะ นิดเดียวบะ
น่าจะได้แหละ ได้ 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 อุ๊ย มีเลขด้วย
เลขอะไร
เลข 7
เนี่ยครอบอันนี้ไว้
บางตาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเป็นได้กะคุหนึ่ง เก็บกินคู่มื้อค่ะพี่น้องเอ้ย
หลายเนาะ
เก็บกินคู่มื้ออะ ได้หลายเนาะ
โอ้ เต็มกะคุเลย
เต็มกะคุเลยเนาะ ได้บัดนี้ เข้าบ้านบัดนี้ เต็มกะคุเลยนะคะพี่น้อง สิเอาไปฝาก
กะคุ เอาปะ เนี่ย
โอเค เก็บไปให้ไผเนาะน้องโบ
เอาไปให้ป้าตู่
อันนี้ต้องเป็นของหนู
ไว้บัดนี้เดี๋ยวเฮาไปเฮือนเอื้อยตุ่นเด้อ พ่อสุขแม่ตุ่นนะคะ เดี๋ยวเฮาไปเฮือนลาว ไปเนี่ยเอานี่ไปฝากลาวเนาะค่ะเนาะ เอาหมากสีดาไปฝาก หมากสีดาของฝากจากสาวแตชาแนลจ้า ไปฝากแม่ตุ่นพ่อสุขนะคะ
ใช่ เยอะมาก
ไป บัดนี้เฮาไปกัน
บ๊ายบาย จ้า